วันนี้เอ้าโอ้ โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะครับ ป้าพี่น้องเบิ่งนะครับ คนมาเป็นแสนครับพี่น้องโอ้โหนี่ครับ เริ่มแล้วครับ นะครับฮอดพูนครับ วันนี้คนมาเป็นแสนพี่น้องเอ้ยนะครับ หลั่งไหลมาร่วมงานพายเนาะ Bangkok Pride Festival ปี 2024 ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เต็มครับโอ้โห ปีนี้สุดยิ่งใหญ่เนาะนี่ครับ คนเต็มครับพี่น้อง ว้าวนี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้กะจะขอพาทุกคนนะครับ ลงไปร่วมขบวนแห่นะครับ จากมองนี้ครับ จาก หน้าห้าง MBK ไปที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ วันนี้คนมาเป็นแสนครับคนทุกเชื้อชาติเพิ่นกลับมาโฮมโตอยู่ที่เมืองไทยครับ โอ้โห สุดยิ่งใหญ่จริงๆนี่ครับพี่น้อง เห็นแล้วขนลุกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง วันนี้ก็เต็มท้องถนนครับนะครับเต็มครับก็เป็นธงสีรุ้งเนาะ นี่แหละคือชาวต่างชาติเพิ่นหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องเอ้ย ชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ครับ เยอะจริงๆครับ โอ้โหครับ เต็มครับ โอ้โห โอเคเนาะพี่น้อง ต่อไปจะขอพาลงไปด้านล่างนะครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าครับเป็นทางลงไปด้านเตอร์เนาะ พี่น้องเอ๋ยเบิ่งนะครับนี่คือคนมาร่วมงานเด้อครับเพิ่นก็มาร่วมงานพายเนาะ Bangkok Pride Festival ปี 2024 ครับนี่ครับเต็มครับก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ มื้อนี้ก็มาเป็นแสนนะพี่น้อง วันนี้ก็มีหลายขบวนครับ นี่ครับ ยืนเต็มครับเพิ่นก็ยืนท่าส้มกันแห่ขบวนเนาะ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ สุดยอดนะเมืองไทยครับนี่ครับ ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติเพิ่นก็หลั่งไหลมาเที่ยวนะครับเงินทั้งนั้นเนาะแต่ส่วนหนึ่งก็มีคนไทยนะครับ แต่เบื้องหน้าเบื้องตาแล้ว ชาวต่างชาติมาเยอะจริงๆ sorry ด้านนี้กับฝรั่งเป็นหนุ่มฝรั่งพี่น้องนะครับ ด้านพูนก็เป็นสี่แยกราชประสงค์ครับ เพิ่นก็แห่มาจาก MBK ครับ มาที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาย่างส้มภาพบรรยากาศเนาะ นี่ครับพี่น้องยืนเต้นเป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับ แต่วันนี้ก็คงไปไม่ทั่วนะครับ คนหลายเพิงครับ เดนมาร์กด้านนี้เป็นสี่แยกครับพี่น้องเป็นสี่แยกราชประสงค์ครับนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ด้านหน้าห้างจะไปได้หรือเปล่าเนาะด้านหน้าห้างนะครับ คนขึ้นมาหลายแถวเนาะบัดนี้ครับ ฮัลโหล ใส่เสื้อกระทิงแดงพี่น้องนะครับ ด้านนี้เป็นสี่แยกราชประสงค์นะครับด้านนี้ครับ โอ้โห เยอะจริงๆ มาแล้วเพิ่นกะแห่ไปที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ด้านนี้เป็นหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ จะเข้าไปได้ไหมเนาะครับ คงไปไม่ได้พี่น้องคนหลายครับนี่ครับ คนหลายเนาะ ปาดหอดพูนครับนี่ครับ สุดยอดนะพี่น้อง เมืองไทยก็สุดยิ่งใหญ่ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาติต่างชาติครับนี่ครับพี่น้อง หน้าตาแล้วไม่ใช่คนไทยนะครับเบื้องแล้วกลายเป็นชาวจีนเนาะ นี่ครับเป็นหนุ่มสาวชาวจีนครับ เยอะจริงๆพี่น้องนะครับ ด้านหน้าห้างคงเข้าไปไม่ได้นะครับด้านพูนครับ คิดว่าคงไปไม่ได้ครับหน้าห้างนี่ครับ สาวหมวย ตรงนี้ขึ้นได้ไหมเนาะ ได้มาแล้วก็ต้องขอพามาส้มเนาะ แต่ก็คงไปได้ไม่ทั่วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสวัสดีครับโมวันเดย์ครับ ซาลีซาลี โอ้โห ว้าว โอ้โหพี่น้องทั้งสวยทั้งหล่อครับนี่ครับMBK Center Proud of you ว้าวพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โห ม่วนจริงๆ งามเด้ ครับรอครับพี่น้อง โอ้โหเนี่ยครับ Sorry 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 พี่น้องเอ้ยนะครับ ม่วนเด้มองนี่ครับพี่น้องนะครับโอ้โห ม่วนจริงๆตรงนี้ครับ อ้าว โอ้โห โอ้โห sorry sorry โอ้โหพี่น้องนะครับ pride ภูมิใจภูมิใจ ความภาคภูมิใจงามเด้โอ้โห โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆดังนางฟ้าพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้โหงามเด้ครับ สาวฝรั่งครับ นี่ โอ้โหพี่น้องนะครับ Thank you thank you ครับ บ๊ายบาย เจอชาวต่างชาติครับ โอ้โห พี่น้องนะครับเต็มแล้วครับ โอ้โหนะครับงามเด้ครับว้าว ฮัลโหลฮัลโหล น้องหมา โอ้โหพี่น้องนะครับ สวยจริงๆสวยจริงๆ ฮัลโหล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  <laughs> น้องหมาน้องหมา <laughs> สุดยอดเนาะพี่น้องนะครับสุดยิ่งใหญ่เนาะนี่ครับฮอดปูนครับ ด้านตรงหน้าก็เป็นเวทีคอนเสิร์ตครับแต่เข้าไปไม่ได้ครับคนหลายครับ ขอล่าครับ <laughs> ขอล่าขอล่า <laughs> นะครับ โอ้โห เป็นน้องหมา <laughs> เป็นน้องหมา สาวน้อยฝรั่ง ฮัลโหล <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วก็จักเสียบรรยายได้เลยเด้อครับ ปีหน้าเนาะถ้าเพื่อว่างก็ขอเล่นเซิร์นครับขอเซิร์นเธอมาเที่ยวเมืองไทยขอเซิร์นเธอมาเที่ยวงานพายครับ อยู่ที่เมืองไทยครับ จัดทุกปีเนาะ ด้านนี้ก็เป็นเวทีคอนเสิร์ตครับ แต่เข้าไปไม่ได้แล้วครับ คนหลายครับ เต็มครับ โอ้โหนี่ครับนางฟ้าทั้งนั้นนางฟ้าคนสวย <laughs> เมืองไทยเมืองเสรีภาพนะพี่น้อง เมืองแห่งความเท่าเทียมครับ นี่ครับ หน้าตาทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับทุกคนก็มีแต่ความสุขครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยผมสุขเจอสุขใจอะไรครับ นี่ครับ วันนี้สุขใจจริงๆครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งนะ ของงานที่ยิ่งใหญ่ของไทยของโลกครับ โอ้โหพี่น้องนะครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆนี่นะพี่น้องน้องหมาเลยครับ <laughs> น้องหมานี่น่ารักจริงๆน้องหมา sorry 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 ว้าวนี่พี่น้องนะครับน่ารักมาก คิดว่าคงเป็นดารานะพี่น้องคิดว่าคงเป็นดารานะครับ คงใช่แน่นอนครับ ดูหน้าดูตาเป็นดาราแน่นอนครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ชาวต่างชาติครับนี่ hello hello <laughs> thank you <laughs> หน้าตา hello hi nice to meet you <laughs> hi hi <laughs> hi <laughs> พี่น้องครับ เนาะ นางฟ้าทั้งนั้นครับวนเด้อ้าวโอ้ โอ้โห พี่น้องเลยนะครับ สุดคึกคักสุดคึกคักครับนี่ครับ โอเคนะพี่น้อง sorry คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับส้มครับ ถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแซ่นะครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ ปีหน้ากับขอเซิร์ชนะครับ FC ทั้งสองฝั่งเด้อทั้งคนไทยทั้งคนลาวครับขอเฮอมาเที่ยวงานไทยเนาะขอเฮอมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอเคนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ โอ้โห วันนี้มาอย่างล้นหลามมาแบบมืดฟ้ามัวดินหรือว่ามาแบบเต็มคาราเบลนะพี่น้อง Bangkok Pride Festival ปี 2024 ครับ บ๊ายบาย